สวัสดีครับก็อยู่กันเก็บ
สวัสดีครับ เก็บ
อยู่กันกับ beerbeast Society
ครับผม
ต้องบอกว่าพบกันกับ beerbeast Society อีกเช่นเคยสิ
<laughs> เออ
อะไรของกูวะ
นั่นแหละอ่ะ <laughs> อ่ะครับผม
โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะมี
อืม
เบียร์ที่ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวก่อนผมลืม
อืม เดี๋ยวก่อน
ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่า
<laughs> ครับ
เมื่อ2คลิปที่แล้วขอโทษด้วย
ใช่ ฮะ
เราลืมบอกเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ครับ
สองเบียร์สองตัวเลยครับ
เพราะฉะนั้นเราขอทำการบ้านเก่าก่อนนะ
<laughs> นี่ทำกันบ้านใช่ไหม
ตัวแรกซานมิเกลใช่ไหม
อ่ะ อ๋อ
ซานมิเกลแอลกอฮอล์จะอยู่ที่
ห้าครับผม
5% ครับ
ครับใช่ครับ
อยู่ตรงนี้นะโอเคครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทูทาร่า IPA หรือทูทาร่าอินเดียเพลเอลนะครับ ก็เช่นกันครับตัวนี้ก็อยู่ที่
ครับผม
5% เหมือนกัน
5%ครับ
ประมาณนี้ ครับ
ฮะ
โอเคอันนี้ก็คือต้องขอโทษด้วยเรากำลังแบบ คือ2คลิปนั้นอะ เราโดนกดดันจาก
ฮะ
ไอความไออะไรนะเนื้อที่ของคลิป
อ่ะความจุ
เยอะพอสมควรเลยลืมหลงลืมก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับก็2ตัวนั้นก็คือ
ครับผมครับ
5% เท่ากัน
ใช่ครับเท่ากัน
โอเคเรามาต่อกันเลยวันนี้
ห้าห้านะ อ่าทำ
วันนี้เราก็มาต่อกันกับ
ตั้งสติก่อน
เป็นเบียร์ที่มีแต้มสูงมากๆตัวหนึ่งนะแล้วก็ผมว่าอีกไม่นานเนี้ยก็จะเข้าที่ไทยแล้วแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเข้าหรือเปล่า
ครับผมใช่ครับ อืมอืม ใช่ครับผม
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันพูดตามตรง
อ่าฮะ
เบียร์ตัวนั้นก็คือ Stone ครับ
ครับผม
Oak Arrogant Bastard Ale ครับผม
บัสตาร์ดครับ
แล้วตัวนี้Oak Arrogant Bastard Ale เนี่ยแตกต่างจาก Arrogant Bastard Ale ยังไง ก็คือเขาเอาArrogant Bastard Ale เนี่ยแหละ
ฮะ
ไปหมักต่อในถังโอ๊ก
ใช่ครับในถังโอ๊กใช่ครับให้มันได้แบบกลิ่นตรงนั้นเข้ามา
แค่นั้นเอง ใช่ซึ่ง
เพิ่ม
ไอ Arrogant Bastard Ale ปกติของเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้เนี่ย
ฮะ
ก็คะแนนสูงอยู่แล้ว
ใช่
แล้วตัวนี้ก็ยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่แต่ว่ายังไม่ถึง100อีกแต้มเดียวถึง100ครับตัวนี้
ใช่ครับ 99ครับ <laughs> สูงมาก
<coughs> ตัวนี้ก็สูงมากแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าในไทยตอนที่ Stone ถ้าเขาจะเอาเข้ามานะ
ฮะ ฮะ อืมอืม ถ้าใช่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเอาเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ทราบครับผม
อืม ใช่ครับ
โอเค
อ่ะ
นะแล้วก็ขวดนี้ผมได้มาจากตอนตั้งแต่นู่นน่ะคลิปที่ไปสิงคโปร์
ฮะ สิงคโปร์ครับผมอ่ะอย่าลืมครับไหนๆก็ไหนๆเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เท่าไหร่
เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ใช่อย่าลืม
<laughs> ผมทักก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเท่าไหร่วะ
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้านะ
นี่ครับ
โอ้ครับ
7.2 ครับ อยู่มุมนี้ 7.2 ครับ เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่ที่ 7.2% ก็ขวด
ครับ
12 ออนซ์ครับหรือ 330 ml ก็ขนาดขวดเล็กปกติ
อืมมาตรฐานครับ
นะ <coughs> โอเคก็ไม่รอช้าวันนี้ก็ดูมาแล้วเขาบอกว่าให้ใช้เป็นแก้ว
มา
ทิวลิปไม่ก็ snifter ก็ผมว่านี่ก็ใกล้เคียงที่สุดละ
อืม
ก็เลย เพื่อรสชาติที่ น่าจะได้
เต็มเต็มครับ
เต็ม ก็โอเคครับเปิดเลย อ๋อแล้วก็ตรงคอขวดก็จะมีสกรีนด้วย Oak Arrogant Bastard Ale ผมต้องค่อยๆเปิดเพราะขวดนี้ผมจะเก็บ <laughs> โอเคครับเปิดละ
อืม
ไม่มีป๊อกป๊อกอะไร
อ่าฮะ
ไม่มี
อืม
โอ้โห
เสียงแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเลย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวครับ
โอ้โห ไม่ค่อยเลย
เบียร์กูอ่ะ
อ่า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 
<laughs> ไม่มีปากไม่มีเสียง
เออ
เพราะตอนไปสิงคโปร์ไม่เอากลับมาด้วยตัวนี้
อืม
โอ้โหฟอง มึงจะเยอะ <laughs> มึงจะเล่นให้ฟองมันเยอะไปไหนวะ
เฮ้ย เอ้ามันต้องให้ได้เต็มเต็มครับ
โอ้ ดูสีก่อนเลยครับ สีออกน้ำตาลแดงครับ
อืมออกแดงครับชัดเจนเลยครับว่ามีแบบ น้ำตาลแดงใช่
ออกน้ำตาลแดงๆครับ
แล้วก็ขุ่นด้วยครับค่อนข้างขุ่นมากเลยครับ
ฮะ ลืมบอกอะไรรู้ไหม
ฮะ
เบลอมากเลยรู้ป่ะ <laughs> เป็นสไตล์ American Strong Ale ครับ
อ๋ อ
คือถึงไป
<laughs> เออเออเออ
oak age แล้วเนี่ย
เออฮะ
เขาก็ยังนับว่าตัวนี้ยังคือ American Strong Ale อยู่ดีซึ่ง
ครับ
Arrogant Bastard ตัวนั้นน่ะ
อืม
ก็ยังเป็น American Strong Ale แล้วพอไป Oak Age เป็นตัวนี้เป็น
ใช่ครับอืม
Oak Arrogant Bastard ก็ยังเป็น Strong Ale American Strong Ale อยู่
ใช่ก็ยังเป็นอยู่ ครับ ครับ
ซึ่ง American Strong Ale เท่าที่ผมคิดว่าผมจะได้นะก็คือโอเคอะพอมีอเมริกันเข้าไปแปะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกได้เลยว่าต้องมี hop
อืม อืม ต้องขมอ่าต้องฮอปอ่า
ต้องมีขม hop แล้วก็ Strong Ale ก็น่าจะมีแบบพวกหวานมอลต์
อืมอืม
หรืออะไรอย่างนั้นนะ
ฮะ
<coughs> แล้วโอ๊กเนี่ยก็ทำให้ อโรมากลิ่น
กลิ่น ฮะ
เขาน่าจะโอเคดีขึ้น นะฟองหายค่อนข้างเร็วครับ
โอเค แล้วนี่ไงครับผมถึงต้องเทอย่างนี้ครับ <laughs> ยังอยู่
นะเกินไป
อ๋อเหรอ
<laughs> แต่ฟองละเอียดมากนะฮะ
ฮะ โหฟองเป็นกลุ่มก้อนสวยมากครับแล้วก็
ฟองละเอียดมากครับ
จะเห็นว่าแบบ เขาทิ้งแบบค่อนข้างเยอะเลยติดแก้ว
ทิ้งเลสไว้ค่อนข้างจะดี
อืม
นะโอเคดมเลยดีกว่าโอ้โหกลิ่นเย้ายวนมาก
ผมนึกว่าคุณจะไม่เลยแล้วเนี่ย
โอ้โห
อื ม
โอ้โห
โอ้
กลิ่นอย่างหล่ออ่ะ ขอนั่งแยกแยะก่อนนะครับแป๊บนึง จะบอกว่าเขามีความเป็นอเมริกัน
อืม
เขามี hop เขามีกลิ่น hop เขามีหอมสดชื่น hop แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีกลิ่นของไม้โอ๊กเข้ามาตัดตามที่เขาไปหมักต่อ
ตามชื่อเลยใช่ครับ
ในถังโอ๊กจริงๆนะซึ่งพอมันมาเข้ากันแล้วเนี่ยมันมาผสมผสานกันแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมบอกเลยว่าผมประทับใจ
อืม
แค่กลิ่นเนี่ยแม่งกินขาดแล้วอะ ถ้าพูดตรงๆสำหรับส่วนตัวผมแล้วกันนะ
ฮะ
กลิ่นไม้โอ๊ก
ผมได้กลิ่นแบบ smoke ด้วยอ่ะ
เหรอ
เออผมได้กลิ่นแบบ smoke เล็กๆน่ะ คือ
นิดนึงนิด
มันนิดเดียวมันคือมันตามจากหลังจากแบบกลิ่น hop กลิ่นแบบ ไม้โอ๊กใช่ไหม
กลิ่นโอ๊ก
แล้วมันเป็นกลิ่น smoke แบบ ควันควันอ่ะควันควันอ่ะเออ
นึกออก มี
คือตอนแรกผมกลับคิดว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันคล้ายๆช็อกโกแลตแต่แบบมันไม่ได้ถือว่ากลิ่นมันหวานขนาดนั้นพอดมไปดมมาเฮ้ยมันเป็นกลิ่นควันนี่หว่า อืม
ลูกพรุนนิดนิดหนึ่งนิดหนึ่งบางๆลอยๆนิดเดียวจริงๆอ่ะ
อืมนี่ครับผมว่าประมาณนี้แหละกลิ่นอืม
คือเอาง่ายคือมันมีกลิ่นของ hop
ครับ
กลิ่นของ hop มาด้วยความเป็นอเมริกันนะส่วนใหญ่ถ้าเราจะคาดหวังจากความเป็นอเมริกันเนี่ย
อืม
ก็จะคาดหวังได้ในเรื่องของ hop
ครับ
นะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ใน <coughs> เรื่องกลิ่นของโอ๊กทำได้ไหมทำได้ครับออกมาจริงๆ
ได้ครับ ใช่
แล้วก็ อะไรนะมีกลิ่นมอลต์ด้วยมีกลิ่นมอลต์
มี อ่า
มีกลิ่นมอลต์หวานๆแล้วก็มีกลิ่นของ
แบบเหมือนกับ smoke เป็นแบบกลิ่นแบบ
ควันควันลมควัน
ควันควันอ่ะใช่ครับ
ประมาณนั้นฮะโอเคได้เวลาแล้วผมรอเวลานี้จริง
ฮะ
เชียร์ครับ
อ่ะเชียสครับ ครับ โอ้ ว้าว
ให้คะแนนเลยได้ไหม
<laughs> ตัดทุกอย่างทิ้งออกไป ว้าวตัวนี้มัน
โอ้โห
<laughs>
ได้เรื่อง
อ่ะ
ได้เรื่องอีกแล้วนะก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยคุณก้องโทษนะครับหลบไปทางขวานิดนึงจะเห็นว่าสังเกตว่าข้างหลังเนี่ยอันนี้คือเป็นเบียร์ที่ผมชอบ
อืมอืม อ่ะอ่ะ อืม
ก็คือจะเอามาวางเรีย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 งกันไว้อย่างนี้ แล้วเจ้าตัวเนี้ย จะต้องไปแทนที่ขวดใดสักขวดในนี้แน่นอน อร่อยมากครับอร่อยมากอร่อยมากจริงๆคือ
ฮะ
ผมขออีกสักทีนึงแล้วกัน
มันเดี๋ยวก่อนนะผมจะบอกว่ามันค่อนข้างจะแบบมี layer เยอะมากอะเบียร์ตัวเนี้ยแบบซับซ้อนมากแบบโห
มาก ที่ผมจับได้หลักๆคืออะไรรู้ไหม วานิลา
เออ
จับได้หลักๆเลยคือวานิลา
แล้วผม แล้วก็ยังมีแบบรสชาติเหมือนกับเป็นแบบพวก smoke เบียร์อยู่ในนี้ด้วยอะคือมันไม่ใช่
ใช่
แค่กลิ่นแล้วตอนแรกคือรู้สึกที่มันเหมือนกับมีกลิ่น smoke เล็กๆเอออะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนคล้ายๆพวกคาวๆ แบบ ไม่ใช่คาวปลานะคือคาวแบบเหมือนกับพวกเบคอน
เบคอนใช่แล้วมันมีอยู่ในรสชาตินี้ด้วยตัดขึ้นมาคือคุณลองคิดดูกันว่ามันมีวานิลาหวานๆแล้วก็มีไอ้เบคอนเนี่ยตัดขึ้นมาอีก
อืม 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 อืมแต่มัน
แล้วมันก็ยังมีแล้วก็มีความขมแบบ
แล้ว character ของความเป็น strong ale ก็ชัด
ฮะ
คือมีความหวานของมอลต์
อืม
ชัดครับ คือหวานกว่าปกติแน่นอนแต่
อืม
มันมีไอ้พวกนี้แหละที่เข้ามาตัดมีความวานิลามีวานิลาขึ้นมาแบบมันเลี่ยนอยู่แล้วหวานเลี่ยนอยู่แล้วแล้วพอวานิลาขึ้นมาปุ๊บ
อืมอืม
เฮ้ยมันเกือบจะเลี่ยนเกินไปเหมือนกันนะ
อืมอืม แล้วอยู่ดีมันก็แบบดึงลงมา
แต่แบบ แต่ทันใดนั้นมันก็มีไอ้ smoke ด้วยความเป็นคล้ายๆ
ใช่
smoke สักอย่างเนี่ยเข้ามาตัดปึ๊บ
อืม
เฮ้ย เหมือนเรากินขนมเลี่ยนๆเกินเนี่ยแล้วมันไปเจออะไรที่มันแบบ
อืมอืม
มันมาตัดกันพอดีอ่ะมันพอดีมากมันแบบ
ใช่ครับเลยแบบ
มันเหมือนกับตอนแรกพอดื่มไปแล้วเราเหมือนกับกำลังจะลอยไปแบบโอ้แม่งเลี่ยนแล้วเว้ยมันไม่ใช่ลอยในแง่ที่ดีเลยนะ
อืมอืม ฮะ
เฮ้ยแม่งจะเลี่ยนแล้วเว้ยอีกนิดแม่งตัดปุ๊บ เฮ้ยแม่งดีเลยอ่ะ
เออลงมาแบบ balance เลยอะแบบ
ใช่อร่อยมากครับ
โห หลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็เราก็ยังมีความขมแบบ
เด่น
เลี้ยงอยู่ในปากตลอดสำหรับผมนะ
ใช่
hop มันอยู่แบบในปากตลอด
อาจจะไม่เท่า IPA
อืมอืม
แต่ด้วยความเป็นอเมริกันเนี่ย
อืม
โปรไฟล์ hop ประมาณเนี้ยผมก็ให้แล้วอะคือมันใช่อ่ะ
ฮะ ครับ
คือมันใช่แล้วอะ โอ้โหรูปกายก็หล่อคือสีก็หล่อฟองก็เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ <laughs> ค้างเปิ่งนานเลยครับไม่ร่วงลงสักที
ผมอยากจะนั่งจ้องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะเนี่ยแก้วเนี่ย <laughs> โอ้
ขมไหมขมครับ เรียกว่าขมเลยล่ะขมเลยล่ะ
อืม
<coughs> แล้วก็หวานไหมก็หวานในความเป็น strong ale ก็คือจะเป็นแบบพวกหวาน ของมอลต์
ฮะ
เยอะกว่าปกติหน่อย <coughs> แล้วก็ ที่เด่นผมว่าก็เรื่องวานิลาเนี่ยแหละ
อืม
ส่วนตัวผม
กับ smoke อะของผมนะคือตอนแรกอะที่ดูว่ามันเป็นโอ๊กเนี่ยคือ กะว่าเออคงได้แค่แบบกลิ่นไม้โอ๊กแบบประมาณหนึ่งแค่นั้นเองแต่แบบเอ้ยมันมากกว่านั้นมันมีแบบเป็นแบบ smoke เบคอนมาจากไหนไม่รู้อะที่แบบแทรกเข้ามาแล้วแบบช่วยตัด เลี่ยนตัด คือมันช่วยปรับ balance ครับสำหรับผมคือแบบช่วยปรับให้เบียร์มันกลมขึ้นแล้วก็แบบยิ่งเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีกคือความรู้สึกผมนะเออ
เบียร์ตัวนี้ซ่าไหมก็ไม่ได้ซ่าขนาดนั้น
ไม่ สำหรับผมแทบจะไม่ซ่าเลยด้วยซ้ำเออ
แต่ว่าจะมีซ่าอยู่แต่ว่าไม่ได้ซ่าอะไรขนาดนั้นครับ
ฮะ
<coughs> สุดยอดฮะตัวนี้
ครับผม
สุดยอดเลยก็ประมาณนั้นแล้วกันนะเรื่องรสชาติเรื่องอะไร
ฮะ ใช่
ก็ให้คะแนนกันเลยครับ
ฮะไม่ต้องพูดเลยครับผม เต็มที่ครับ <laughs> ให้10 เต็ม 10เลยครับ
ฮะ มีพูดอะไรต่อไหมฮะ
ไม่มีครับผมแค่นี้เลยครับ10 เต็ม 10
ไม่มีเหตุผลเลยคุณเป็นคนไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเลย
ไม่มีครับช่วงนี้ เป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองครับ <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือแบบมันกลมมากคือตัวนี้มันอย่างแรกเลยที่ผมชอบคือชอบความซับซ้อนของเบียร์ตัวนี้ ที่นอกจากจะมีแบบความหวานจากวานิลาหรือไอ้เบคอนอะไรทั้งที่บอกครับแล้วก็มี
อืม
คือมันซับซ้อนแล้วยังลงตัวอีกอะ
อืม
ซับซ้อนจนแบบ balance มันดีจนแบบ ว้าวคือแบบไม่มีข้อกังขาใดๆครับ
อืม
ให้ไปเลยครับ 10นั่นแหละเออ
อืม อืม โอเคจบ
จบครับจบ
โอเค ของผมก็นั่นแหละครับ10 10 เต็ม 10เพราะ <coughs> ด้วยรสชาติที่มันซับซ้อนมากซับซ้อนมากๆคือที่เราพูดไปนี่คือกลิ่นเด็ดกลิ่นเด่นๆ
อืม ใช่ครับแต่ว่า
รสชาติเด่นๆเท่านั้นแต่จริงๆมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นแบบ
เยอะกว่านี้แต่แบบพยายามจับอยู่ว่าเฮ้ยมันอะไรมันอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดีมากดีมากๆดีมากๆจนผมตกใจคือจริงๆอะขวดเนี้ยผมจะดื่มตั้งนานละ
ฮะ
คือจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูตั้งนานแล้วแต่ว่าก็ ไม่ว่างกันทั้งคู่มีธุระช่วงนี้ธุระ
ใช่ครับช่วงนี้ ครับ
แน่นมาก ก็เลยโอเคอะวันนี้คงถึงแล้วล่ะคงถึงวันที่ต้อง ได้จัดแล้วล่ะก็
อืม
จัดกันไปแล้วก็โอ้โห ไม่ลืมครับ
ประทับใจครับวันนี้
ไม่ลืมครับคือถ้าเจออีกทีก็
ขวาครับ <laughs> ขวาหมับครับ
คว้าแน่นอนฮะ กูบอกแล้วให้มึงซื้อมามึงก็ไม่ซื้อ
ไม่ตอนนั้นนะผมมาติดปัญหาอย่างเดียวเลย เรื่องกระเป๋า
ขอกระเป๋ามึงเล็ก
<laughs> เอาไปแบบใบแบบจ้อยมากจนแบบ
คืออันนี้หมายถึงที่ไปสิงคโปร์
ตอนที่ไปสิงคโปร์ใช่ครับจนแบบไปถึงตอนนั้นก็รุ่นพี่คนหนึ่งครับพูดชื่อได้ไหมพูดได้แหละพี่ต้นครับอาจารย์ต้นก็บอกว่าเฮ้ยกล้องเอากระเป๋ามาไปแค่นี้พอวะ <laughs> ผมก็แบบเฮ้ยทำไมพี่มันไม่พออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายวันตอนจะกลับ
ไม่พอจริง
ลุ บอกเลยพี่เฮ้ยมันไม่พอโทษครับมันไม่พอจริงวะแบบเออครับผมนั่นแหละฮะ
นั่นแหละฮะยังไงถ้าไปสิงคโปร์ไม่แน่ใจนะว่าไปสิงคโปร์ก็ยังจะมีอยู่หรือเปล่านะ
ครับ ใช่ครับแต่ว่ารู้อย่างเดียวครับคุณเอากระเป๋าใบใหญ่ๆไปครับ
แล้วก็
<laughs> แล้วมันจะคุ้มมาก
ก็แอบลุ้นด้วยให้ว่าแบบ
อืม
ถ้า Stone กำลังจะเข้ามาเร็วนี้จริงๆตามที่ข่าวมาเนี่ย
ใช่ก็ไม่แอบผมไม่แอบลุ้นแล้วกันผมอ้อนวอนแล้วกันครับ
อยากให้เอาเข้ามา
ช่วยกรุณาเข้ามาด้วย
ตัวนี้อร่อยมากอร่อยจริงแต่จะบอกว่ามือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มดื่มเบียร์
ใช่ครับผม อืม อืมอืม เพิ่งเริ่มทานอาจจะยังไม่เหมาะนะตัวนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะยังแบบยังไม่เหมาะที่จะทานเท่าไหร่
อาจจะแหยงไปเลยอ่ะอาจจะแบบ
อืม อาจจะรู้สึกแย่ไปเลยจนแบบโอ้ยไม่เอาแล้วแบบเบียร์สไตล์นี้ประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ใช่
ฮะ
ใช่คือเก็บชั่วโมงบินไปเยอะๆแล้วค่อย
ใช่ใช่
ยังไงซื้อไว้ก่อนเก็บชั่วโมงบินเยอะๆแล้วค่อยมากินกัน
ใช่ครับ แต่ถ้าคุณเจอคุณซื้อเหอะคุ้ม
อืม
เออ
ก็ประมาณนั้นฮะอาจจะไม่เหมาะ
ครับ
กับคนที่เพิ่งเริ่มดื่ม
อืมอืม
เบียร์นอกที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องบอกว่าอะไรอะความซับซ้อนเยอะๆเหรออืม
ความซับซ้อนเยอะๆความขมเนี่ย
ฮะ อืม
มันไม่ใช่เบียร์กินง่าย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เบียร์กินง่าย
ฮะ
เลย
ไม่ง่ายเลยแม้แต่นิดเดียวครับผมใช่
ไม่ง่ายเลย สำหรับคนที่เพิ่งดื่ม
อืม
คือเหมือนอารมณ์ว่าดื่ม wheat beer ดื่ม Hoegaarden ดื่มอะไรที่มันดื่มง่ายๆนะฮะ
อืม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  ใช่
แล้วพอแบบขวดที่แบบตัวที่สองจากถัดจาก
อืม
Hoegaarden หรือ
อืม
wheat beer ที่เรารู้จักเนี่ย
ข้ามมาเป็นตัวนี้ปั๊บโอ้โห
มากินตัวนี้เลยเนี่ย จบเลยครับ
ฮะ
กลับบ้านเก่าไม่ปลื้มแน่นอน
เออแล้วคุณอาจจะอารมณ์หงุดหงิดไปเลยทั้งวันแบบคืนนั้นที่แบบว่าอะไรเนี่ยเออ
นะ บอกไอ้เต้ยไอ้ก้องมึงว่าดีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คือมันดื่มยากมากจริงๆฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่า
ครับ
เนี่ยแหละมันตรงสไตล์ตรงความเป็น
อืม ใช่
balance ของสไตล์มันยังไง
ใช่คือ
ดื่มอย่างที่บอกเราทิ้งท้ายไว้ในทุกคลิปอยู่แล้วอ่ะทิ้งท้ายเลยดีกว่า
อืม ครับ อ่ะก็
เนาะ
ยังไงก็ดื่มมาอย่างมีความสุขครับลองไปเรื่อยๆครับลองหาเบียร์ตัวที่คุณชอบสักตัวหนึ่ง
อืม
หรือว่าสไตล์ที่คุณชอบก็ได้คุณอาจจะชอบ wheat คุณก็ลองดื่ม wheat หลายๆตัวผมว่ามันอาจจะต้องมีแบบสักตัวหนึ่งที่คุณชอบจริงๆหรือว่า
อืม
อาจจะลองประเภทอื่นบ้างก็ได้ครับลองคือยังไงคุณลองไปเถอะครับลองไปเรื่อยๆ
อืม
มันอย่างเราสองคนเองก็เป็นแค่เสียงหนึ่ง
คือแบบถึงเรากินเบียร์สมมุติเราไปดันลองตัวเนี้ยแล้ว
บอก อืม อืม ใช่
เฮ้ยมันไม่ใช่สำหรับเราเลยอ่ะ
อืม
เราคิดว่าการเสียเงินครั้งนั้นมันก็ทำให้เป็นวิทยาทานของเราว่าเฮ้ยครั้งหน้ามาเราอาจจะไม่ลองกินอีกตัวนี้
อืม ใช่ อืม ฮะ
อาจจะลองตัวอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาเราคิดว่า
ใช่
เฮ้ย <coughs> วันนั้นเรากินตัวนี้ไม่อร่อยเลย
อืมลองกลับมากินอีกรอบหนึ่งครับ
เรากลับมากินตัวนี้อาจจะอร่อยก็ได้เหมือนกับเราเคยเจอเบียร์หลายๆตัวเราก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเราก็
ใช่ อืมอืมอืม ครับ
<coughs> ดื่ม Hoegaarden มาก่อนเราก็ดื่มอะไรที่มันเป็นแบบเบียร์
อืม
basic ในบ้านเรามาก่อนเหมือนกันฮะแล้วก็มีบางตัวที่เราแบบตอนแรกเราก็โอ้โหอีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ใช่
แล้วพอแบบคือมันกินยากไง
ฮะ
<coughs> กินไปเรื่อยเอ้ยเรารู้สึกว่าเราเริ่มกินสไตล์ตัวนี้นี่ได้เยอะแล้วเราก็ลองกลับมากินไอ้ตัวที่เราบอกโอ้โหเราหยีมากเลย
อืม อืม
เรากลับ
แล้วสามว่า
พูดว่า
เฮ้ยมันอร่อยใช่มันอร่อยนะ
รสชาติมันดีขึ้นมันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเบียร์ที่ดีตัวหนึ่งเลยครับตอนนั้นก็
ประมาณนั้นก็เลยถึงบอกว่าเราทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ทุกคลิปเพราะว่าแบบอยากให้เปิดใจกับมัน
ใช่ครับ ครับ
ค่อยๆลองผิดเป็นครูครับ
อืม ใช่ครับ
นะ โอเคก็วันนี้ beerbeast Society ก็ขอลาไปก่อนครับเราไม่สนใจแล้วว่าจะ
ครับ จะเท่าไหร่ครับตอนนี้มันเยอะมาก
อันนี้2กิกแล้วฮะวิดีโอขนาดวิดีโอนี้คือ2กิกแล้วก็ช่างมันครับไม่เป็นไร
<laughs> ฮะ ครับ ครับผม
อัพได้นะ
<laughs>
เน็ตมี
อ่าฮะ
โอเคจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้ากับ beerbeast Society ครับผมวันนี้เต้ยกับก้องก็ขอลากันไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม ลาไปก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ